เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเสาวภาสภากาชาดไทย ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบาทพระสงฆ์ร่วมกับคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทย จากส่วนงานต่างๆเนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทย ครบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก และทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นสภาชนนีสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นสภานายิกาโดยปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามเปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยามและปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทยดำเนินงานเพื่อมนุษยธรรมตามหลักการกาชาดสากลมีภารกิจหลักสี่ด้านคือ บริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัยบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยทั่วประเทศจัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอปลอดภัยและมีคุณภาพสูงสุดรวมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสรวมถึงพระภิกษุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดน่านในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นทรงวางศิลาฤกษ์หอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าซึ่งการจัดสร้างสืบเนื่องจากอาคารศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่าได้ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่มีความคับแคบไม่เพียงพอรองรับการทำงานรวมทั้งไม่สามารถขยายหรือเพิ่มความสูงของอาคารได้ด้วยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เมืองเก่าจึงได้จัดหาสถานที่ก่อสร้างแห่งใหม่พร้อมกับมีแผนจะพัฒนาอาคารศาลากลางจังหวัดน่านเป็นอาคารศิลปวัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดเมื่อก่อสร้างอาคารศาลากลางจังหวัดน่านแห่งใหม่ณศูนย์ราชการจังหวัดน่านและได้ย้ายไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจากนั้นได้พยายามจัดหางบประมาณเพื่อปรับปรุงมาหลายปีจนกระทั่งกระทรวงมหาดไทยได้เชิญมูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาสนับสนุนการดำเนินโครงการปรับปรุงอาคารดังกล่าวเป็นหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและได้มีพิธีลงนามสัญญาร่วมกันเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก สำหรับหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก ตั้งอยู่บนพื้นที่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบเอ็ด ตารางวา ประกอบด้วยหอศิลปวัฒนธรรม อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ อาคารบริการศูนย์พฤกษศาสตร์และลานกิจกรรม ใช้เวลาก่อสร้าง สอง ปี เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมูลนิธิรักป่าน่าน สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างทั้งหมด รวมถึงงบประมาณการดูแลและบริหารในแต่ละปี ไม่เก็บค่าธรรมเนียมค่าเข้าชม และค่าทำกิจกรรมต่างๆโดยบุคลากรและเจ้าหน้าที่จะจ้างคนในพื้นที่มาปฏิบัติงาน เพื่อส่งเสริมการจ้างงานสร้างอาชีพ มุ่งสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสำคัญของประเทศต่อไป
ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่อ้อ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีไปรับฟังบรรยายสรุปการเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมรายงานสถานการณ์ โอกาสนี้ได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องการจัดทำแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดสาธารณภัยต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยงานในพื้นที่ได้เตรียมความพร้อมช่วยเหลือราษฎรได้อย่างทันท่วงที อันจะช่วยลดผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชุดไปมอบแก่ราษฎรอำเภอพานที่ประสบวาตภัยรวม สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครัวเรือน โดยตำบลแม่อ้อได้รับผลกระทบ เจ็ดร้อยสามสิบ ครัวเรือนโอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ผู้ประสบวาตภัยได้รับทราบพร้อมมอบอาหารและน้ำดื่มพระราชทานแก่ราษฎรที่มารับสิ่งของพระราชทานด้วย ต่อจากนั้นลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยที่ตำบลแม่อ้ออำเภอพานสามครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจจังหวัดเชียงรายเกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงและมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เก้า ครั้งมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบเจ็ด อำเภอ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยสามสิบเก้า หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดสิบห้า คน เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือนมีบ้านเรือนวัดโรงงานสิ่งสาธารณประโยชน์และพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้านการให้ความช่วยเหลือได้บูรณาการหน่วยงานภาครัฐทั้งระดับจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายให้กลับสู่สภาพเดิมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบผ้าใบให้บ้านที่หลังคาเสียหายใช้คลุมหลังคาส่วนพื้นที่การเกษตรอยู่ระหว่างสำรวจเพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่เอกมลีกีกาจะลากีนายหมู่โทอบูซันเดวาดาแลนายหมู่โทพันดีกาจะนายหมู่ตรีอำรานตอเลาะและเด็กหญิงนูนัสรินเจโอ เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลบาเจาะขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนเส้นทางบริเวณบ้านบาเจาะหมู่ที่สองตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายอับดุลซอมะมิงที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ประชาชนและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงกับเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กเยาวชนผู้พิการและเจ้าหน้าที่ณสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกล้าหาญเพชรมีศรีเชิญอาหารพระราชทานกับสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน สองร้อยหกสิบ คนส่วนที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีธนรักษ์เชิญอาหารพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ป่วยเด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม คนและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกนรัตน์ เสวตนันท์เชิญอาหารพระราชทานกับสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน สองร้อยเก้าสิบสี่ คนณสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิพระดาบสสามัญครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีพลอากาศชลิตพุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสคณะกรรมการมูลนิธิและคณะผู้บริหารร่วมประชุมมีระเบียบวาระต่างๆอาทิรายงานผลการปฏิบัติงานของสำนักงานมูลนิธิโรงเรียนพระดาบสโรงเรียนลูกพระดาบสและโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดยะลาการขอใช้ที่ดินเพิ่มเติมโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้และการพิจารณากิจกรรมจัดหาทุนมูลนิธิพระดาบสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นประธานองคมนตรีได้ให้โอวาทแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด จำนวน แปดสิบสอง คน เป็นชาย หกสิบหก คนและหญิง สิบหก คน ซึ่งเป็นผู้ได้โอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์ อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีที่ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาเป็นศิษย์พระดาบสระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามหลักสูตรวิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรพระดาบส ซึ่งเปิดสอนใน แปด หลักสูตรได้แก่ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ การเกษตรพอเพียง ช่างซ่อมบำรุง เคหบริบาล ช่างไม้เครื่องเรือนและช่างเชื่อม โดยจะสำเร็จการศึกษาในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันโรงเรียนพระดาบสมีผู้สำเร็จการศึกษาไปแล้ว สี่สิบหก รุ่น จำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน
ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีมอบระบบพลังงานแสงอาทิตย์ และรถกอล์ฟไฟฟ้าสำหรับใช้ในพื้นที่ศูนย์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบโครงการที่กระทรวงพลังงาน ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดทำโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภายใต้ชื่อ สิบ โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชัน ดำเนินการปรับปรุงระบบโซลาร์เซลล์บริเวณอาคารสำนักงาน พร้อมติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เบอร์ ห้า บนอาคารประชุมเศรษฐกิจพอเพียง และโรงคัดบรรจุผลิตผลทางการเกษตรบ้านจอคี สามารถผลิตไฟฟ้าได้ปีละ สองหมื่นสามพัน หน่วย ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปีละ สิบสอง ตัน นอกจากจะเกิดประโยชน์ต่อมูลนิธิโครงการหลวงแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การใช้พลังงานสะอาดด้วย
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store